และเราได้เห็นภาพนายกรัฐมนตรีอนุทินออกไปแล้วสับตีนแตกรถนี่บึ่งเข้ามาด่วนเลยเพื่อจะมาโหวตนี่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
เนี่ยค่ะ
ใช้คำว่าสับตีนแตกเลยหนึ่งเสียงก็มีค่า
ท่านนายกเรารีบมาเพราะว่ากลัวร่างของเราจะไม่ได้เป็นร่าง
ว่า
ไม่เกี่ยว
หลัก
เหมือนเหมือนเห็นตอนนี้
มาเพราะเป็นหน้าที่สส
ร่างของพรรคประชาชนนำอยู่นะคะท่านนายก
นี่ถามอย่างนี้อีกแล้ว
เหมือนตอนนี้พรรค
ตอนนี้ค่ะ
ไม่มีปัญหาร่างอะไรก็มีประโยชน์กับ
ประชาชน
พี่น้องประชาชนทั้งนั้นครับ
ท่านนายกกลัวว่าจะไม่ได้เป็นร่างหลักหรือเปล่าคะ
ไม่กลัวครับร่างอะไรก็ดีทั้งนั้นครับ
ส่วนตัวท่าน
เหมือนว่าตอนนี้พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเขาก็รวมกันดันให้ร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลักแล้วครับกังวลไหมครับเพราะว่าร่างของ
เหมือนเหมือนคะแนนนำอยู่อะค่ะ ของร่างพรรคประชาชนตอนนี้
ไม่มีปัญหานะครับ ระบอบประชาธิปไตย
เพราะเพราะว่าเหมือนตอนนี้
ตามกติกาทุกอย่างต้องเป็นไปตามกติกาเคารพกติกาไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นที่มาก็มาโหวตในฐานะเป็นสส ภารกิจเสร็จก็รีบมา
ได้ค่ะ
เหมือนร่างของพรรคเพื่อไทยก็ถูกตีตกด้วยครับอันนี้มองยังไงบ้างครับ
นายกมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ยัง ตอนตอนนั้นพอดีติดภารกิจกฐิน
อ่า
กฐินพระราชทาน
สุดท้ายเนี่ยขอตัวเข้าไปโหวตก่อนเลย
ค่ะ
เอามาเพราะเป็นหน้าที่เท่านั้นเองแต่สับตีนแตกเลย
แล้วท่านก็รีบ
รถนี่บึ่งเข้ามา
แล้วก็รีบเดินมากเนี่ย
รีบเดินจุลมุนเลย เข้าไปโหวต สุดท้าย ผลการนับคะแนนตอนที่จะนับเนี่ยท่านผู้ชมก็ขานไปทีละคนทีละคนทีละคน ปรากฏว่า ดูโค้งสุดท้ายสสพรรคประชาชนลุ้นกันเหงื่อตกเลย เอามือถือขึ้นมาถ่ายกันใหญ่เลยท่านผู้ชม ผลจะเป็นยังไงผลจะเป็นยังไง พลิกความคาดหมาย ที่ประชุมรัฐสภาแม้อนุทินจะเข้ามาโหวตให้กับร่างภูมิใจไทยเป็นหลักแต่แพ้ร่างพรรคประชาชน เพราะเพื่อไทยประชาชาติชาติไทยพัฒนาโหวตให้เอาร่างประชาชนเป็นหลัก ชนะไปสามร้อยต่อสองร้อยแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
ท่านผู้ชม พลิกความคาดหมาย